สถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา โดยการนำของพันตำรวจเอกวัฒนากร อู่นาถ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา เต็มใจเสนอ โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุบนถนน สวมหมวกนิรภัย 100% ตามที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีความห่วงใยผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง ซึ่งจะเห็นได้ว่าการใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการสัญจรมีจำนวนมาก แทบจะมีทุกครัวเรือน และประกอบกับในปัจจุบันมีประชาชนจำนวนมากที่เลือกใช้ยานพาหนะเป็นจักรยานยนต์ บางคนขับขี่ไม่ถูกวิธี ไม่มีทักษะในการขับขี่ หรือขับขี่ด้วยความเร็ว ทำให้เกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการขับขี่รถจักรยานยนต์มีสถิติเสียชีวิตและบาดเจ็บมากที่สุด ตำรวจภูธรภาค 6 โดยพลตำรวจโทกิติศักดิ์ ดุรงควิบูลย์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 จึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก โดยพลตำรวจตรีนิคม เครือนพรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก ตลอดจนภาคีเครือข่ายและหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมบูรณาการโครงการนี้ สถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา โดยพันตำรวจเอกวัฒนากร อู่นาถ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา พันตำรวจโทธนานพ นิ่มสุวรรณ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา พันตำรวจโทอัครพล เขียวปั้น สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา จึงได้ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ ได้ดำเนินการกิจกรรมดังกล่าว เป็นกิจกรรมรณรงค์ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย และแจกหมวกนิรภัยกันน็อก เพื่อสร้างวินัยจราจรสู่ความปลอดภัยบนทางถนน การขับขี่ปลอดภัย ใกล้ไก่ใส่หมวกกันน็อกเพื่อลดอุบัติเหตุ และการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของเรา ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้น ณ บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา แล้ววนไปรอบตลาดทรัพย์ไพรวัน ในงานนี้ประชาชนในพื้นที่บริเวณตลาดทรัพย์ไพรวันให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก